กระทรวงการคลังประกาศผลรอบแรกการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ 2565 ในชุดที่ 6 ซึ่งก็คือผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 ตุลาคม 65 นะครับ ก็จะมีการประกาศผลการลงทะเบียนรอบแรกนะครับ ในวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคมนี้เป็นต้นไป ประกาศผลทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือว่าทางเว็บไซต์ welfare.mof.go.th หรือว่าบางท่านเข้าไปดูผลทางออนไลน์ไม่สะดวกก็สามารถไปที่หน่วยลงทะเบียนได้นะครับ ก็ให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบผลให้กับท่านนะครับ ว่าการลงทะเบียนของท่าน สถานะการลงทะเบียนของท่านถูกต้องสมบูรณ์หรือไม่ หากประกาศผลแล้วขึ้นว่าข้อมูลสมบูรณ์ ก็แสดงว่าท่านผ่านรอบแรกแล้วไม่ต้องทำอะไรต่อ เดี๋ยวไปรอการตรวจสอบคุณสมบัติและประกาศผลรอบตัดสินในช่วงเดือนมกราคม 66 เลยทีเดียวเลยนะครับ ก็รอลุ้นอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดท่านที่ไปดูการแจ้งผลในรอบแรกแล้วขึ้นว่าข้อมูลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ เขาก็จะบอกว่าไม่สมบูรณ์ตรงไหนขาดเอกสารอะไรบ้างนะครับ ก็ขอให้ท่านนั้นไปติดต่อที่หน่วยลงทะเบียนในพื้นที่ของท่านนะครับ เพื่อจัดส่งเอกสารเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าเข้าไปแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับตัวท่าน หรือว่าคู่สมรสของท่าน หรือว่าบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า 18 ปีของท่าน ถ้ามีให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ เพื่อที่จะได้ผ่านการตรวจสอบสถานะในรอบแรก แล้วก็รอการตรวจสอบและแจ้งผลในรอบตัดสินต่อไปในช่วงเดือนมกราคมปี 66 เช่นเดียวกัน ซึ่งหลายท่านที่มีการลงทะเบียนและมีการไปดูการประกาศผลรอบแรกว่าข้อมูลไม่สมบูรณ์ และได้มีการไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านนั้นไปติดตามการประกาศผลการแก้ไขข้อมูลของท่านในวันศุกร์ถัดไปนะครับ ซึ่งในวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคมนี้เป็นต้นไป ก็จะเป็นผู้ที่ไปแก้ไขข้อมูลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็คือทั้งคนที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 7 ตุลาคมถึง 13 ตุลาคม และคนที่ลงทะเบียนก่อนหน้านี้ และได้มีการไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนแล้ว ก็สามารถมาดูการประกาศผลใน รอบแรกนะครับทั้งรายใหม่และรายที่มีการแก้ไขข้อมูลแล้วนะครับได้ทางเว็บไซต์หรือว่าไปติดต่อสอบถามที่หน่วยลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 21 ตุลาคมนี้เป็นต้นไป นะครับซึ่งท่านที่ต้องแก้ไขข้อมูลก็ขอให้ท่านรีบไปติดต่อดำเนินการแก้ไขข้อมูลนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมตามที่ได้รับแจ้งไว้นะครับก็รีบไปติดต่อที่หน่วยลงทะเบียนและดำเนินการแก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อยภายในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะครับก็ไปแก้ไขเร็วก็ได้ทราบผลเร็วและก็จะมีเวลาในการ ดำเนินการเพิ่มเติมอะไรต่อไปหากว่ายังไม่สมบูรณ์อีกนะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับว่าลงทะเบียนแล้วก็อย่านิ่งนอนใจให้มาดูการประกาศผลในรอบแรกตามช่วงเวลาที่จะประกาศทุกวันศุกร์นะครับซึ่งในวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคมนี้ก็ถือว่าเป็นการประกาศผลรอบแรกในชุดที่ 6 แล้ว นะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับรวมถึงท่านที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนนะครับตอนนี้ก็สามารถไปลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้